ประโอนกรุกรุกกเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ อ่าแม่นรถผู้ใดนี่ คือมาคุ้นคุ้นแท้ รถพอลี่ได้นี่ เราอยู่ไสล่ะนี่ <laughs> โอ้เลขทะเบียนดีครับพี่น้องนะครับรถพอลี่ได้ครับ โอ้คัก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  นะโอ้ โหดโพ นะครับผม อ่านะครับผมฮะบรรยากาศดีครับผมมื้อนี้พี่น้องนะครับทางพุ่นก็กำลังเก็บของอีกแล้วนะครับผมฮะใกล้สีแล้วๆนะครับพี่น้องนะครับเหลือแค่นั่งร้านเท่านั้นนะครับผมฮะพื้นเวทีกับเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ หันมาทางนี้นะครับผมฮะซึ่งนะครับเป็นการเอารถออกเตรียมเอารถออกนะครับแล้วก็นะครับ เตรียมที่ที่ตั้งคงตั้งของนะครับเอาแม่นหยังผู้ใดมาลื้อของเนี่ย เอา ไม่หยังใจหายหยังคือมาอันสวัสดีนะสวัสดีครับผมจุงกระแม่นุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจหายหยังคือมาลือของลงรถมาลือของถิ่มยังสี่ไหม
ดีใจไหม
หยังอ่ะ
ดีใจ
ว่ามันเครียด
ดีใจว่าสิได้ออกงานเลย
โอ้
เตรียมก้อนหมูเลยเนี่ย
เตรียมก่อนมูเลยโอ้ดีใจนะแม่นุ้ยอยู่ได้นี่
แมน เราต้องเตรียมความพร้อมเฮา
อ๋อเตรียมความพร้อมนะครับ
standby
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 โอ้ standby โอ้เนี่ยเพิ่นรถประจำตำแหน่งตัวนี้
ใช่
โอ้
เราต้องเตรียมความพร้อม
ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ขากโพดโพดดอกคอยก็ว่าแต่เล่าใจหายหยังโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมายถึงเราเตรียมความพร้อม
ว่าแม่นใจหายหยังเล่ามาอันฮือของทีมจังซี่ โอ้ย
บอบอบอได้ใจให้
โอ้ยเนาะ เอาเนี่ย เรากำลังดีใจครับพี่น้อง
แต่ว่าเตรียมของบนแล้ว
ยังก็เตรียมของไว้แล้วยัง
กุญแจรถหาบ่เห็น โซเฟอร์หลายโพดจักอยู่น้ำไผบ่บัดนี้
เออ มันต้องอยู่แถวนี้แหละผมว่าคันบ่อยู่ในรถคันใดคันหนึ่งก็ต้องมันต้องอยู่ในบ้านบ้านใหญ่แหละเอา
อ่าอันนี้แม่คือแม่นุ้ยพ้นจากแม่นุ้ยแล้วคือไม่รู้นะคะ
ครับผม มันต้องอยู่ในขั้นใดจักขั้นหนึ่งนี่แหละเอา เราเตรียมความพร้อม <laughs> ผมก็ว่าแม่นเล่าใจหายยังมาลือของไหมโอ้ย คักโคตรนะครับพี่น้องนะครับนี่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 แหละครับผมพี่น้องโอ้ยเราเตรียมความพร้อมตัวละ นะครับ เอาละครับพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับผมครับโอ้ย สิพาเบิ่ง หลายๆ <laughs> รถก็ยังบ่ทันติดครับผมคันนี้ก็ยังบ่ทันติดเลยครับพี่น้อง นะครับอื คักโพดโพเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะ เนี่ย นะครับทางรถบ้านก็บ่ทันได้เอาออกนะครับผม นะครับ ทางพุ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วครับผมเหลือแค่เอานั่งร้านลงแค่นั้นครับพี่น้องนะครับ ทางด่านพอลี่นี่เลี้ยวไปใส่บ่เห็น <laughs> เดี๋ยวไปใส่เนี่ย ครับผมนี่รถคันนี้ คือเป็นตาหักแท้ มอไซค์คันนี้คือเป็นตาหักแท้โอ้ยเนาะอยากได้ดิ <laughs> โอ้คือเป็นตาหักแท้เนาะ นั่นนะครับพี่น้อง ยับไปเบิ่งความพร้อมหลายๆอย่างครับผมฮะ โอ้ทางนี้ก็ขึ้น อันอยู่แล้ว โอ้ เอาพี่น้องครับผมย้ำมาทางนี้ครับผมครับบรรยากาศทางครัวแน่ครับผมครับมื้อนี้นะครับโอ้ เป็นไดเนาะทางพุ่น นะครับย่างไปเบิ่งทางครัวชมบรรยากาศไปเรื่อยแล้วครับพี่น้องอยู่นี่อยู่โดมบ่ได้ไปไสหรอกครับ อยู่แถวนี้แหละครับไปเรื่อยไปเรื่อยนี่แหละครับพี่น้อง อ้าวว่ากันไปเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับสำหรับทุกคนนะครับผมมาที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ ทางด้านอาจารย์เพิ่นก็โอ้ นี่ ปาดเขาบ่ทันได้อันไปหาผ้าเลนมาไว้ว่างนะครับพี่น้องนะครับ โอ้เต้น อ้าวสวัสดีครับพ่ออาทิตย์ โอ้สวัสดีครับอ้าย <laughs>
ครับสวัสดีครับพี่ก้อง
เฮ็ดหยังล่ะนี่
กำลังซ่อมเครื่องการน้ำมัน
โอ้
บ่มีการน้ำมันต้ม
โฟดโฟแล้วนะครับพี่น้องนะครับทางพูนกับอาจารย์ไพจิตรครับผมสวัสดีครับอาจารย์ โอ้เป็นยังไงเนาะย่อยหมองนอนเลยบ่เดี๋ยวนี้
งานอะไรที่เรื่อง
โอ้เพิ่นสิเมียนโดมเนาะโอ
เราจะเอาคอนโดออกเอารถคันนั้นออกนะ
้ ครับผมป๊าดสีสันสดใสครับผมฮะข้างในพุ่นนะ โผดโพแล้วนะครับวัยรุ่นนะครับนี่วัยรุ่นนะครับ
สาวแรกดนตรีไปขอนแก่นยังบอกมาไปเคลียร์บอกเคลียร์ในรถ
อืม เอาบัดนี้ผู้ใดเฮ็ดหยังในรถเนาะตุบๆตับๆแล้วเครียดหยังอีกเนาะ
เขาไล่ที่
มันผู้ใดตีกันในรถ
เขาไล่ที่
พี่มาร์ท ไปตีกันอะไรในรถนั่น โอ้โหเราไล่ฝุ่นโอ้ยเนาะ เอาละครับพี่น้องโอ้ยขาดขนาดอันนี้เต้นเบ้าเอกบอกครับนี่
แล้ว
เอ้าคืออยู่แบบนี้ล่ะคืออยู่
ลมไปก้อนเดี๋ยวมันสิแล่นหนี
อ๋อต้องล่มไว้แม่นบ่
เจ้าของเขาบ่อยู่
โอ้
หักขาไว้ซะก่อน
อืมต้องหักขาไว้โอ้ขากปวดพวกกระดอ นี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศป๊าด นะครับนั่นว่าแล้วตัวว่าท่านได้เก็บตู้ลำโพงขึ้นมา เดี๋ยวต้องไปหาเก็บตู้ลำโพงก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับนี่แหละครับ โอ้ ทางพุ่นนะครับผมว่าทางพุ่นก็เป็นกระท่อมน้อยกระต๊อบน้อยครับพี่น้องบ้าด อ้าวพี่น้องครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วนะครับผมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แน่กันแล้วกันเด้อครับเด้อ นะครับณตอนนี้นะครับทางปุ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกกันไปนะครับทางนี้ก็เบิ่งทงไฮ่ทงหน้ากันไปครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมก็เป็นช่วงเริ่มเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ครับหน้าหนาวหนาวบักคักเลยเด้อครับเมื่อย่ำคืนครับผมผมนอนฮอดบ่เปิดพัดลมได้ครับยามกลางเว็นสิฮ้อนก็จริงครับแต่ว่ากลางคืนผมนอนนี่บ่เปิดพัดลมเลยเด้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับคือต้องใส่ความอบอุ่นไว้นะครับนะครับโอ้ย มักบรรยากาศแห้งนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งการเกี่ยวข้าวไปแล้วหรือว่าสิเป็นการปลูกข้าวนะครับก็ยังมักบรรยากาศแบบนี้คือเก่าครับผมมาทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย หันมาเบิ่งทางพี่อีกเอ้าใส่ได้บ่ ใส่ได้ครับใส่ได้บ่ครับนี่ ใส่ได้แล้วเนาะ ใส่บ่ทันได้แม่นบ่ เอา เป็นยังไงบัดนี้
นี่ตัวนี้มันดี
เอาแล้วพี่ร้อยไปใส่แล้วบัดนี้
แต่ถึงว่าบ้านตัว
เมื่อบ้านมันบ่โอ้ เมื่อบ้านแล้วตัวนี้ ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับของผมผมนะครับผมผมเอาขนขึ้นมาเก็บไว้หม่องครัวเพราะว่าเดี๋ยวหม่องโดมเพิ่นก็สิเฮ็ดอัน นี่คือเก่านะครับเพราะว่านะครับช่วงนี้นะครับก็บ่ได้มีเวียกบ่ได้มีหยังก็เก็บของมาไว้นี่นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นของบอสอันนี้ก็เป็นของผมนะครับ ที่เอามาวางไว้นี่ก็สากอนนะครับเดี๋ยวก็เก็บย่ำออกเดินสายก็สิเก็บขึ้นอัน เก็บไว้ในห้องเก็บไว้ในรถก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับพี่น้องนะครับทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมกันแล้วกันเนาะผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ยี่สิบห้านี่นะครับหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับส้มสดๆทางออนไลน์นะครับผม นะครับชมทางออนไลน์กันแบบสดๆนะครับ ในกลุ่มปิดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับแล้วก็นะครับ ผู้ใดที่มาชมด้านหน้าเวทีนะครับก็รอบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผู้ใดที่บ่สามารถมาชมทางหน้าเวทีได้นะครับบรรยากาศแบบสดๆก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับพี่น้องที่อยู่เมืองนอกนะครับพี่น้องที่อยู่อ่า บ้านบ้านไกลนะครับผมฮะ บ้านทุ่งแดนไกลนะครับก็อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจครับพวกเรานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมฮะเอาพี่น้องคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนกันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนกันแล้วกันครับผมฮะสวัสดีจุงกระออกกุลบายบายขอบคุณทุกท่านนะครับ